ปลาทองท่องนิยาย บทที่ 41 หลังจากกลับมาถึงเมืองเฟิง อานชิงหวังก็ต้องหวาดหวั่นพรั่นพรึง เมื่อพบว่าแม้ท่านจะถือปากกาสิทธิ์มังกรชัดอยู่ในมือ อำนาจรับช่วงบัญชาการกองกำลังป้องกันนครหลวงในยามบ้านเมืองวิกฤตกันนั้นด้วยอิทธิพลของตระกูลหวางที่บ่มเพาะมาหลายสิบปี หากท่านคิดจะควบคุมสถานการณ์ให้ได้โดยราบรื่นไหนเลยจะง่ายได้ขณะที่ไม่ว่าจะเป็นกองทัพปีกขวาหรือกองทัพใต้ล้วนแต่อยู่ไกลจากเมืองเฟิงมากเกินไป สิ่งที่ท่านหวาดกลัวมากที่สุดก็คือแผนการทั้งหมดดำเนินได้ไม่สมบูรณ์ตายฝ่าพระบาทก็จะด่วนสวรรคตก่อน การที่ไทจือจะขึ้นครองราชย์อย่างไรก็เป็นเรื่องชอบธรรมหากไทจือไม่ได้การทำความผิดร้ายแรงใดราชโองการสั่งเสียนี้ของหนิงหวางจะยากยิ่งเป็นที่ยอมรับของผู้คนหากองค์ชายสี่ยกทัพก่อการโดยไร้ข้ออ้างที่สมควรก็จะมีความผิดฐานกบฏถึงเวลานั้นภายในราชสำนักจะแตกออกเป็นสองฝ่ายแคว้นหนิงจะเผชิญกับวิกฤตร้าวฉานแตกแยกในบัดดล การที่แคว้นเฉินกล้ายกทัพมารุกรานแสดงให้เห็นว่าผูกสัมพันธไมตรีกับแคว้นเซี่ยส่วนจิตใจละโมบเช่นสุนัขป่าของแคว้นฉีได้เผยชัดมาเนิ่นนานแล้วเพียงหนิงหวังประชวรหนักแคว้นเฉินก็อดใจรอไม่ไหวเร่งยกทัพมาตีหากองค์ชายทั้งสองเปิดศึกชิงบัลลังก์ขึ้นในเวลานี้แคว้นเหล่านั้นต้องฉวยโอกาสบุกเข้ามารุกรานอย่างแน่นอน เวลา3 ปีของชีวิตในกองทัพคาดว่าหลี่ชินหวังคงเตรียมตัวพร้อมสรรพแล้วหลี่ชินหวังควรกลับมาได้แล้วเวลานี้ตระกูลหวังได้มีการป้องกันในค่ายทหารใหญ่ชานเมืองตะวันออกซึ่งอยู่ไกลเมืองเฟิงมากที่สุดทหารแห่งกองตะวันออกทั้ง200,000 นายต่างจ้องมองมาด้วยสายตากระเหี้ยนกระหือรือการที่ท่านออกคำสั่งอย่างเข้มงวดห้ามเหลียวเจ้กลับมาเมืองเฟิงโดยพลการก็เพื่อมีให้ตระกูลหวังมีข้ออ้างเข้ามาสกัดขวางและเพื่อให้หลิวเจ้สามารถควบคุมกองทัพใต้เอาไว้ในอุ้งมืออย่างมั่นคงส่วนเวลานี้หากเดินทางจากเมืองลินนานกลับโดยเร่งด่วนต้องเดินทางทั้งกลางวันกลางคืนต้องใช้เวลา15 วันหากช้ากว่านี้ก็จะได้แต่ยกทัพชิงบัลลังก์จริงๆเท่านั้น อานชิงหวังอ่านจดหมายตอบที่ส่งให้หลิวเจ้ซึ่งเขียนเนื้อหาตามที่อาหลวงต้องการนิ่งคิดเล็กน้อยแล้วแก้เนื้อหาอย่างไร้เจตนาดี คุณหนูสามบ้านมหาเสนาบดีไม่พอใจเจ้าอย่างมากนางเออาอาละว่าจะถอนมั่นหวังอานชิงหวังขายหน้าหมดสิ้นไทจือได้ทราบก็ประสงค์จะรับนางเป็นเช่อเฟยจะให้เหล่าจือช่วยเจ้าแย่งเมียย่อมไม่อาจทำได้กระมัง จากนั้นตวัดพู่กันเขียนจดหมายอีกหนึ่งฉบับให้จือหลี รีบกลับเมืองเฟิงภายใน15 วัน อานชิงหวังชายคลั่งผนึกซองจดหมายแล้วเรียกอัศวินชุดดำผู้หนึ่งเข้ามาสั่งว่า ซื่อเฟิงจงนำคน3 คนออกจากเมืองอย่างเป็นความลับต้องมอบจดหมายแก่หลี่ชินหวังโดยมือตนเองให้ได้หากถูกขัดขวางจงทำลายจดหมายทิ้งทันทีแม้จะเหลือเพียงคนเดียวก็ต้องบอกต่อหลี่ชินหวังด้วยปากตนเองให้จงได้ เปิ่นหวังต้องการเห็นตัวเขาภายใน15 วัน ซื่อเฟิงคุกเข่าลงตอบกลับเสียงมั่นคงหวังเยี่ยโปรดวางพระทัยพะยะค่ะ หลังจากซื่อเฟิงไปแล้วอานชิงหวังร้องเรียกเบาๆ อานเยี่ย เงาร่างหนึ่งผิวลอยเข้ามาทางหน้าต่าง หวังเยี่ยโปรดบัญชา เจ้าคืออัศวินชุดดำ ที่ฝีมือดีที่สุด นี่คือจดหมายประทับตาของเปิ่นหวังเจ้าจงนำไปมอบแก่หลี่ชินหวังแจ้งเขาว่าเปิ่นหวังกล่าวว่าจะต้องนำทัพเร่งเดินทางมาถึงเมืองเฟิงภายใน15 วัน ส่วนเหตุผลเอาเป็นว่าเพื่อคอยปฏิบัติข้างเตียงอย่างกตัญญูเถิด อานเย่ตกตะลึงซื่อเฟิงเป็นหัวหน้าของหน่วยชาติหวังเย่ไม่เชื่อถือเขาหรือพะยะค่ะ มิใช่ว่าไม่เชื่อถือแต่เรื่องนี้ใหญ่หลวงนักจะพลาดพังไม่ได้เด็ดขาดต่อให้ซื่อเฟิงทำพลาดก็ต้องมั่นใจว่าหลี่ชินหวังได้รับข่าว อานชิงหวังกล่าวเสียงหนัก อานเย่ไม่ซักถามความมากอีกรับจดหมายประทับตามมาแล้วถอยออกไปอย่างเงียบกริบ ตอนที่หลิวเจ้เดินทางไปประจำเมืองหลินหนานได้พาอัศวินชุดดำหน่วยนินและหน่วยยมติดตามไปด้วยภายในวังจึงเหลืออัศวินชุดดำอยู่3 หน่วยอานชิงหวังอ่านจดหมายที่เขียนให้โอรสอีกครั้งจากนั้นเรียกอัศวินชุดดำหน่วยผีราบเข้ามาสั่งว่า จงนำจดหมายนี้ไปส่งถึงมือนายน้อยภายใน3 วัน ครั้นจบเรื่องราวเหล่านี้อานชิงหวังได้ยื่นมือในที่สุดเหมันที่ของเมืองเฟิงมรสุมก็เริ่มก่อตัวท่านนึกถึงหลี่ชิงหลัวยาโถแสนฉลาดผู้นั้นเข้าใจเจตนาของท่านในทันทีถึงกระนั้นจากที่ท่านดูแม้หลี่ชิงหลัวจะชอบพอบุตรชายหน้าโง่ของท่าน การนั้นการที่นางกวนน้ำจนคลื่นกระชอกสูงถึงเพียงนี้กลับไม่แน่ว่าทำเพื่อหลิวเจ้ทั้งหมด ท่านพันนึกสงสารบุตรชายขึ้นมาทำไรแต่แล้วกลับคิดตกในบัดดลอย่างภูมิใจอย่างยิ่งบิดารักเดียวใจเดียวบุตรชายย่อมเป็นเฉกเช่นเดียวกันครั้นอาหลัวกลับถึงคฤหาสน์มหาเสนาบดีหลี่ก็เรียกตัวนางไปห้องอักษร เข้ากันได้ดีกับอานชิงหวังหรือไม่อาหลัวกล่าวเนิบๆหวังเยี่ยผู้เฒ่าดีกับบุตรีมากพิงนานหวังไปที่พักพิงที่ดีโดยแท้ ครั้นเห็นมหาเสนาบดีหลี่มีสีหน้าดีใจนางก็กล่าวหักมุมทันควัน แต่หลี่ชินหวังก็ไม่เลวเช่นกัน มหาเสนาบดีหลี่ใจหายวาบบุตรีผู้นี้ไปมีความเกี่ยวข้องกับหลี่ชินหวังตั้งแต่เมื่อใดความคิดโลเลเช่นนี้หากอันชิงหวังทราบเข้าแล้วก็ตาเฒ่านั่นกล้าอัดท่านต่อหน้าทานกำนันเทียวละคิดแล้วก็กล่าวสีหน้าดำทะมึน อย่าลืมสิว่าเจ้าได้มั่นหมายกับผิงนานหวังแล้ว แล้วความจริงควรออกเรือนไปตั้งแต่แรกกับต้องเสียเวลาถึง3 ปีพรุ่งนี้เหล่าฟู่จะไปปรึกษาเรื่องเลิกสมรสกับอันชิงหวัง อาหลัวคลี่ยิ้ม เตี่ยเอ้ยท่านเลอะเลือนแล้วหรือตายฝ่าพระบาททรงประชวรหนักท่านจะแต่งบุตรีในเวลาเช่นนี้ได้อย่างไร จริงสิ ตายพระบาททรงประชวรหนักการแต่งบุตรในเวลานี้ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งแต่ว่ามหาเสนาบดีหลี่ขบเคี้ยวเขียวฝันจ้องอาหลัวบุตรีผู้นี้หนีหายไป3 ปีหลังจากกลับมาบุคลิกท่าทางอ่อนแอในวันวานได้สาบสูญไปจนสิ้นทางถ้อยคำที่กล่าวยังมีแนวโน้มปฏิเสธการแต่งงานอีกด้วยหากไม่ตบแต่งนางออกไปคงได้วิการยาวนานฝังความเป็นแน่แผนการมากมายพันผุดขึ้นในศีรษะของมหาเสนาบดีลี อาหลัว มองดูดวงตาทอแสงไม่น่าไว้ใจอยู่วูบวาบของมหาเสนาบดีลีแล้วก็เสริมว่า หลี่ชินหวางกลุ่มกองทัพใหญ่อยู่ในมือถ้าเพื่อ มหาเสนาบดีหลี่ตกใจ จริงสิหลี่ชินหวางหรือจะเป็นเพียงปลาในสระสองพยัคฆ์ช่วงชิงกันตัวเขาวางเดิมพันข้างไทจือก็จริงแต่หากเกิดกรณีไม่คาดฝันขึ้นเล่าถึงอย่างไรบุตรสาวทั้ง3คนเสียสละคนใดล้วนไม่สำคัญสำคัญที่เขาต้องได้ประโยชน์ทั้งขึ้นทั้งล่องผิงหนานหวังนั้นดีอยู่ดอกแต่หากอาหลัวแต่งให้หลี่ชิงหวางและหลี่ชินหวางสามารถเอาชนะไทจือได้ขึ้นครองราชย์ผลประโยชน์ที่เขาได้รับจะไม่มากยิ่งกว่าดอกหรือกันนั้นหากยกเลิกการแต่งงานเขาจะบอกกล่าวกับตาเฒ่าอานชิงหวังอย่างไรดีมหาเสนาบดีหลี่ชักจะปวดศีรษะเสียแล้ว เตี่ยไม่จำเป็นต้องกลุ้มใจไปดอก เวลานี้ข้าไม่แต่งกับใครทั้งนั้นก็สิ้นเรื่องมิใช่หรือรอจนได้เห็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วคอยแต่งก็ไม่สาย มหาเสนาบดีหลี่ได้ฟังก็ยิ้มร่าอย่างปราโมทย์นึกถึงว่าพิงนานหวางยังคงอยู่ที่ลินหานยังไม่ได้กลับมาส่วนหลี่ชินหวางก็ยังอยู่ไกลถึงเมืองเปียนเวลานี้จึงไม่มีความจำเป็นต้องเดือดเนื้อร้อนใจสักนิดคิดแล้วก็รอบถอนหายใจว่าอาหลัวเจ้าช่างแผนการยิ่งนักกล่าวชมว่า ความคิดเจ้ายอดเยี่ยมนักช่างไม่เสียทีที่เป็นผุตรีของข้าโดยแท้ พรุ่งนี้ไปเมื่อเยี่ยมท่าเจียของเจ้าในวังหลวงจงตั้งใจแต่งตัวให้ดีๆเถิด ชิงเลยไม่อยากพบชิงหลัวสักนิดแต่จำเป็นต้องพบอย่างไม่มีทางเลี่ยงภายในตำหนักบุรพาไทจื่อหลิวเจี้ยนเอ่ยยิ้มยิ้มว่า ไม่ได้พบหน้าเหมยเหมยผู้นี้ตั้ง3 ปีเลยไม่อยากสนทนาเรื่องเก่าก่อนกับนางให้สนุกดอกหรือ นางคือว่าที่ผิงหนานหวางเฟยเทียวนะ หวางเยี่ยนหุยกล่าวแทรกว่า ไม่ทราบว่า3 ปีมานี้ชิงหลัวเหมยเหมยเปลี่ยนไปบ้างแล้วหรือไม่เสียงเพลงพิณเมื่อครั้งนั้นเยี่ยนหุยตราตรึงใจไม่รู้ลืมตราบวันนี้เลยเทียว แววตาหลิวเจี้ยนเหม่อลอยไปชั่ววูบแค่เพียงพริบตาก็กลับมากระจ่างใสดังเดิมในจังหวะนี้ขันทีได้เข้ามาคุกเข่ารายงานว่า คุณหนูสามของท่านมหาเสนาบดีหลี่มาขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ หลิวเจี้ยนกล่าวอย่างยินดี รีบเชิญนางเข้ามา อาหลัวเยืองยาก้าวสั้นๆก้าวเข้าสู่ตำหนักบุรพาถอดเสื้อคลุมมีหมวกตัวหนาหนักคุกเข่าลงกับพื้นกล่าวว่า ขอฝ่าพระบาททรงพระชนมายุยืนยาวพันปีถวายบังคมไทจือเฟยไทจือเหลียงตี้เพคะ กระโปรงยาวสีเขียวอ่อนของนางแผ่บานออกเรือนร่างแน่นน้อยอรชรนั้นประดุจใบอ่อนแรกผลิณปลายยอดในยามเหมันลาลับวสันต์ วันนี้หญิงสาวตั้งใจแต่งกายอย่างพิถีพิถันไม่ทราบว่าเมื่อบรรดาเจ้านายในตำหนักบุรพาได้แลเห็นจะมีปฏิกิริยาเช่นไรหลิวเจี้ยนเอ่ยยิ้มยิ้ม ต่างเป็นครอบครัวเดียวกันทั้งนั้นไม่ต้องเคร่งมารยาทดอกลุกขึ้นเถิด อาหลัวลุกขึ้นยืนอย่างแช่มช้าและมุนละม่อมดวงหน้านวลค่อยเงยขึ้นพร้อมกับคลี่ยิ้มดังบุปผาแย้มบานเจ้านายทั้งสามที่ได้เห็นภาพนี้ต่างหัวใจกระตุกวูบชิงเลยกำหมัดนั้นอย่างลืมตัวร้องตะโกนก้องอยู่ในใจ ข้านึกแล้วเทียวว่ามีแม่ที่งดงามปานนั้นเมื่อนางโตขึ้นก็ต้องเป็นหญิงงามล่มเมืองแน่แท้ ดวงตานางราวกับจะพ่นไฟรีบหันไปมองพักสวามีโดยพลันขันพบว่าหน้าหลิวเจี้ยนก็มีสีหน้าตะลึงลานนางนึกในใจอย่างหม่นเศร้าหญิงงามปานนี้บุรุษใดบ้างไม่หวั่นไหว หวานเยี่ยนหุยได้สติเป็นคนแรก ไม่นึกเลยว่าชิงหลัวเหมยเหมยเติบโตขึ้นมาจะงดงามปานนี้งามเสียจนพวกข้ามิอาจถอนสายตาและอายใจจะเทียบเทียมเลยทีเดียว หลิวเจี้ยนค่อยได้สติกล่าวยิ้มยิ้มว่า พิงนานหวังช่างมีบุญนัก อาหลัวทำหน้าเบ้ เจียฝูล้อหม่อมฉันเล่นแล้วกระมังผู้ใดบอกหรือเพคะว่าหม่อมฉันจะแต่งงานกับเขาหม่อมฉันไม่ชอบคนกักขะเช่นนั้นสักหน่อย กล่าวพลางเดินเข้าไปใกล้ชิงเลย เจียเจียทั้งสองผู้หนึ่งก็ภูมิฐานสูงศักดิ์ผู้หนึ่งก็งามล้ำเป็นเอกหม่อมฉันไหนจะเทียบเทียมได้ หวังเยี่ยนหุยกระเซาว่า ฝ่าบาทยังมีราชกิจต้องสะสางไม่ใช่หรือ อย่าได้อยู่ขัดจังหวะพวกหม่อมฉันพี่น้อง สนทนาความในใจเลยเพคะ หลิวเจี้ยนไม่ค่อยอยากปลีกตัวจากไปนัก ข้อกังขาที่ค้างคาอยู่ในใจมานานปีปรารถนาจะได้รับคำตอบกระนั้นยามนี้หาใช่เวลาอันเหมาะสมที่จะซักถาม ดวงหน้าคมสันจึงคลี่ยิ้ม ในเมื่อมาแล้ว ก็พักอยู่ตำหนักบูรพาสักหลายวันเถิด ตาเจียของเจ้าคิดถึงเจ้ามากเทียวละ เขาทั้งตัวเราไว้เพื่อจุดประสงค์ใด ต้องการพิสูจน์เรื่องคนดีดบรรเลงเพลง สาธชน หรือตั้งใจกักเราไว้เป็นตัวประกัน อาหลัวรับระแวงสงสัยอยู่ในใจ ขณะที่รอยยิ้มบนใบหน้ายังคงดังเดิม ความคิดมากมายสารพัดผุดขึ้นในใจหวังเยี่ยนฮุย นางเห็นว่าที่หลี่ชิงหลัวกล่าวว่าไม่อยากแต่งงานกับผิงนานหวังนั้น กึ่งจริงกึ่งเท็จ หากนางไม่แต่งงานกับผิงนานหวัง บุรุษที่นางต้องใจคือผู้ใด ผิงนานหวังหลิวเจ้ รูปงามองอาจ ได้รับแต่งตั้งเป็นหวังตั้งแต่ยังหนุ่มแน่น มีอำนาจอิทธิพลสูงส่งกำลังโดดเด่นเป็นที่จับตามอง ตามเหตุผลแล้วควรเป็นที่นิยมชมชอบของเหล่าดารุณีจึงจะถูก เมื่อครู่นี้ความงดงามของหลี่ชิงหลัวทำให้พวกเขาทั้งสามต่างตะลึงลาน หรือสิ่งที่หลี่ชิงหลัวประสงค์ก็คือตำแหน่งที่สูงยิ่งกว่า หรือผู้ที่อยู่ในใจของหลี่ชิงหลัวก็คือ ชิงเหลยจับมือชิงหลัวพางหันไปถามหวังเยี่ยนฮุย เราสามคนไปที่ศาลากลางน้ำดีไหมเพคะ หวังเยี่ยนฮุยยิ้มละไมอย่างไม่เผยพิรุธใด ได้สิข้ากำลังต้องการสนทนาเรื่องส่วนตัวกับชิงหลัวเหมยเหมยอยู่พอดีเทียว เมื่อได้เห็นศาลากลางน้ำอาหลัวก็ตกตะลึง ช่างเป็นสถานที่ที่งดงามเหลือเกิน ใต้ดินคงทำเป็นอุโมงค์สำหรับสุมไฟ ไอร้อนแผ่ลอยขึ้นมาจากผิวน้ำ ภายในสระมีบัวโกมมดผลิบาน ใครกันที่บอกว่าเงินและอำนาจไม่ใช่สิ่งที่ดี การจะสร้างทิวทัศน์เช่นนี้ ต้องสิ้นเปลืองกำลังคนและกำลังทรัพย์ต้องมากมาย ทั้งสามคนนั่งลงเรียบร้อย ระหว่างที่นั่งทอดอารมณ์ชมทิวทัศน์ นางกำนันก็นำน้ำชาร้อนจัด และขนมมาวาง ก่อนจะขอตัวถอยออกไป อาหลัวคิดในใจทิวทัศน์บรรยากาศเช่นนี้ ไม่สื่อให้รู้สึกถึงสถานการณ์ตึงเครียดใกล้ปะทุของระเบิด ภายในและภายนอกวังหลวงแม้แต่น้อย พลันได้ยินเสียงฝีเท้า ดังขึ้นที่นอกศาลา อาหลัวหันไปมอง ก็แลเห็นดวงหน้าสีชมพูเนียนใส อันประกอบไปด้วยดวงตากลมโตดำขลับ ปากนี้จมูกหน่อย ห่างกระจ้อยร้อยหน้าเอ็นดูของหนูน้อย นางหันไปมองชิงเหลยยังลืมตัว เห็นรอยยิ้มอ่อนผุดพลายบนใบหน้าชิงเหลยเอ่ยว่า ซินเอ๋อยายจึงออกมาข้างนอกเล่า องค์หญิงน้อย บุตรีของต้าเจีย ใช่แล้วล่ะเวลานี้ฝ่าบาทเพิ่งจะมีองค์หญิงน้อยผู้นี้เพียงผู้เดียวทรงเอ็นดูโปรดปรานแล้วกับแก้วตาดวงใจเลยเทียวหวังเยี่ยนฮุยเอ่ยพลางยิ้มจางๆข้างหลังซินเอ๋อมีนางกำนันพี่เลี้ยงสองนางคอยติดตามหลังอย่างใจตุ้มๆต่อมๆขันเข้ามาในศาลากลางน้ำนางกำนันพี่เลี้ยงทั้งสองก็คุกเข่าลงถวายบังคมหวังเยี่ยนฮุยกล่าวเสียงราบเรียบ ลุกขึ้นเถิดฤดูหนาวเช่นนี้พาองค์หญิงน้อยออกมาข้างนอกประเดี๋ยวองค์หญิงน้อยจะเป็นหวัดเสียหรอก เมื่อเบื่อหน้าไปทางซินเอ๋อรอยยิ้มก็ได้คลี่ผ่านทั่วใบหน้า องค์หญิงน้อยของข้าใหญ่วันนี้จึงออกมาหาเสด็จแม่เล่า ซินเอ๋อที่อายุได้2 ขวบกรอกดวงตากลมโตพูดเสียงแหลมใส ซินเอ๋อได้ยินว่าวันนี้อี้เหนียงมาเยี่ยมซินเอ๋ออยากพบอี้เหนียงเพคะ อาหลัวใจอ่อนวูบดั่งน้ำอุ่นใต้ม่านหมอกที่นอกศาลาเดินเข้าไปอุ้มซินเอ๋อขึ้นมาอย่างห้ามใจไม่อยู่ลูบแก้มนุ่มนิ่มเบาๆยิ้มพลางกล่าว ไว้ซินเอ๋อโตเมื่อใดต้องงดงามเหมือนต้าเจียแน่แท้ ชิงเหร่มองดูพลางยิ้มอ่อนโยนปากกับสั่งว่า อุ้มองค์หญิงน้อยกลับตำหนักเถิดข้างนอกลมแรงนัก นางกำนันพี่เลี้ยงรับตัวซินเอ๋อมาเด็กหญิงเบะปากน้ำตาเอ่อคลอแต่กลับไม่ร้องไห้ดวงตาดำขลับเหลือบมองหวังเยี่ยนฮุยแล้วหันมามองท่านแม่ของตนพูดเสียงแหลมใส ซินเอ๋อไปแล้วนะเพคะตอนค่ำค่อยมาชิงอาเสด็จแม่ อาหลัวทอดถอนใจเด็กที่โตมาในรั้วในวังกระทั่งร้องไห้ยังต้องกลั้นไว้สายตาของนางเบนไปจับใบหน้าของหวังเยี่ยนฮุย ฝ่ายนั้นมีท่าทีสงบเยือกเย็นสายตานางเบนไปทางชิงเหลยบ้างในดวงตาของชิงเหลยมีแววโศกเศร้าอยู่บ้างอาหลัวรีบเปลี่ยนเรื่องทันควัน เป็นแม่คนช่างดีแท้ดูเถิดว่าซินเอ๋อว่าง่ายเพียงใด หวังเยี่ยนฮุยเอ่ยยิ้มยิ้ม ไว้เหมยเหมยแต่งงานกับพิงหนานหวางแล้วก็จะได้เป็นแม่คนเช่นกันอาหลัวก้มหน้าลงแซงทำเป็นขวยอายก็บอกแล้วอย่างไรแล้วเพคะว่าหม่อมฉันจะไม่แต่งงานกับเขา เหนียงเนี่ยยังกระเซ้าอาหลัวอีก หัวใจชิงเลยดิ่งวูบไม่แต่งงานหากชิงหลัวไม่แต่งงานกับพิงนานหวางไทจื่อไหนเลยจะให้ความสำคัญต่อตระกูลหลี่ถึงเพียงนี้อีกแม้ว่าท่านพ่อจะเป็นถึงมหาเสนาบดีฝ่ายขวาการนั้นเวลานี้ใต้ฝ่าพระบาทก็มีโอกาสสวรรคตได้ทุกเมื่อไทจื่อจึงต้องกำลังเร่งประจบเอาใจอานชิงหวางเพื่อถึงเขาเป็นพวกดวงตานางทอแววร้อนใจ แต่ไม่อยากให้หวังเยี่ยนฮุยแลเห็นจึงเบือนหน้าไปทางสระน้ำทำทีว่ากำลังชมดอกบัวส่วนปากกล่าวยิ้มยิ้มว่า อาหลัวช่างทำตัวเป็นเด็กเสียจริงมันหมายกันแล้วจะบอกว่าไม่แต่งได้อย่างไร ในใจของเหมยเหมยมีผู้อื่นอยู่แล้วกระมัง คือคนแบบใดหรือ จึงได้เหนือล้ำกว่าพิงนานหวัง หวังเยี่ยนหุยพูดกระเซ้า อาหลัวก้มหน้างุดทำท่าทีเหนียมอาย ยกถ้วยชาขึ้นจิบราวกับยอมรับไกลๆว่ามีผู้อื่นอยู่ในใจแล้วจริงๆกระนั้น หัวใจหวังเยี่ยนหุยดิ่งฮูบ หากหลี่ชิงหลัวไม่แต่งงานกับหลิวเจ้โดยอุปนิสัยของหลิวเจ้เขาจะต้องไม่ยอมเลิกลาเป็นแน่ ครั้งนั้นเมื่อได้ฟังว่าหลิวเจ้กวาดล้างภูเขาทางใต้ทั้ง300กว่าลูก นางก็ระบุได้อย่างมั่นใจว่าหลี่ชิงหลัวจะต้องเป็นทางลัดในการสยบควบคุมหลิวเจ้อย่างแน่นอน เวลานี้อานชิงหวังปลดเกษียณพักผ่อนอยู่ที่วัง แม้ว่าท่านจะเหลี่ยมจัดสักเท่าใด ในมือก็มีเพียงหน่วยอัศวินชุดดำ300กว่านายก็เท่านั้น หวังเยี่ยนเท่าใจเด็ดนัก หากคิดจะใช้ท่านขู่บังคับหลิวเจ้เกรงว่าท่านจะยอมตายโดยไม่ยอมให้ผู้บังคับได้สมหวัง แต่หลี่ชิงหลัวนั้นต่างกัน นางยังเป็นเพียงดารุณีน้อยที่บอบบาง เอ่ยถึงความตาย ทุกผู้คนก็ล้วนหวาดกลัว หลี่ชิงหลัวก็ไม่อยู่ในข้อยกเว้น กระนั้นหากนางไม่แต่งงานกับพิงนานหวาง การกักตัวนางไว้จะมีประโยชน์อันใด สายตาหวังเยี่ยนฮุยปลายตางไปทางหลี่ชิงเลย เห็นฝ่ายนั้นหันหลังให้กำลังชมดูดอกบัวในสระก็เอ่ยยิ้มยิ้มว่า เหมยเหมยของเหลียงตี้มีผู้อื่นอยู่ในใจเสียแล้ว คิดว่าเหลียงตี้คงจะทราบอยู่ก่อนกระมัง ชิงเลยสะดุ้งในใจ เบื่อหน้ามากล่าวยิ้มยิ้ม หม่อมฉันได้ฟังยังตกใจเลยเพคะ ยังคิดอยู่ในใจเทียวว่า มีผู้ใดรูปงามองอาจเหนือล้ำก็เพียงนานหวางอีก อาหลัวเริ่มจะร้อนใจแซงทำเป็นเหนียมอายไม่ตอบคำ ขณะที่ในใจเร่งวิเคราะห์โดยด่วน อานชิงหวังต้องการหาข้ออ้าง ให้หลิวเจ้ใช้กลับมาเมืองเฟิงได้ จึงให้นางโกหกว่าจะถอนมั่น แต่ไม่ได้ตกลงกับนางให้ชัดเจน ว่าผู้ที่นางมีใจให้คือใคร คนไหนแล้วที่เหมาะสมที่สุด หลิวเจี้ยนจือหลี หรือว่ากู้เทียนเสียง คนผู้นี้ต้องไม่ได้ด้อยไปกว่าหลิวเจ้ จึงจะสามารถทำให้หลิวเจี้ยนเชื่อได้ กู้เทียนเสียงอยู่ฝ่ายเดียวกับจือหลีก็จริง แต่ไม่ได้มีอิทธิพลต่อจือหลีมากมายนัก การที่อานชิงหวังวิวาทกับมหาเสนาบดีกู้ก็ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบสักเท่าใด ผู้คนมากมายต่างทราบดีว่าหลิวเจ้สนิทกับกู้เทียนเสียง แม้ไฟโทสะของเขาจะแผดเผาลงใส่บ้านตระกูลกู้ก็ลามไปไม่ถึงตัวจือหลีอยู่ดี หากบอกว่าเป็นหลิวเจี้ยน ตัวนางไม่เพียงไม่เป็นประโยชน์ต่อหวังเยี่ยนฮุยและชิงเหลยเท่านั้น ทั้งยังทำให้คนทั้งสองหวาดกลัว ว่าจะก่อให้เกิดความบาดหมางกับหลิวเจ้อีกด้วย ในเวลาสำคัญเช่นนี้ตำหนักบุรพาไม่มีทางยอมเป็นศัตรูกับหลิวเจ้เด็ดขาด หากบอกว่าเป็นหลิวเจี้ยนจะมีประโยชน์เพียงข้อเดียว นั่นคือนางต้องพยายามทำให้หลิวเจี้ยนหลงรัก เพื่อให้หลิวเจ้มีข้ออ้าง ที่จะยกทัพกลับมา หากบอกว่าเป็นจือหลี อย่างน้อยขอเพียงทางตำหนักบุรพาพิสูจน์ยืนยันแน่ชัดว่าจือหลีมีใจให้นาง ก็ถือว่านางเป็นหมากตัวหนึ่งทันที หากเกิดเหตุไม่คาดฝันใดขึ้น นางจะตกเป็นตัวประกันในบัดดล ข้อดีของการนี้ก็คือ สามารถทำให้พวกหลิวเจี้ยน เข้าใจว่าหลิวเจี้ยนจะแตกหักกับจือหลี ถึงขั้นสาบานไม่อยู่ร่วมฟ้า และหันมาอยู่ฝ่ายตำหนักบุรพา บอกว่าเป็นใครดีหนอ อาหลัวอดลังเลไม่ได้ ในใจแอบบริพาทอานชิงหวาง ที่ไม่ยอมบอกกล่าวให้ชัดเจน นึกถึงตรงนี้ นางพันเข้าใจในบัดดลที่ตาจิ้งจอกเฒ่าตัวนั้นให้นาง เป็นผู้เลือกด้วยตนเอง โดยไม่ระบุให้ชัดเจนว่าต้องการให้นางอ้างชื่อใคร เป็นเพราะไม่ว่านางจะเลือกอ้างจือหลี หรือว่าหลิวเจี้ยน หลิวเจี้ยนล้วนแต่มีข้ออ้างในการยกทัพกลับมาได้ทั้งสิ้น ระหว่างที่อาหลัวก้มหน้าขบคิด หวังเยี่ยนฮุยกับชิงเลยก็กำลังขบคิดเช่นกัน คนผู้นั้นคือใครหนอ สามารถเทียบเคียงผิงหนานหวังได้ ทั้งยังหาญกล้าแย่งผู้หญิงของผิงหนานหวัง ทอดตามองทั่วทางราชวงศ์ก็มีอยู่เพียงไม่กี่คนเท่านั้น ในที่สุดอาหลัวก็เงยหน้าขึ้น ยิ้มหวานกล่าวว่า เอาแต่คุยเรื่องของหม่อมฉันน่าเบื่อออกเพคะ เวลาไม่เช้าแล้ว อาหลัวต้องขอตัวลากลับคฤหาสน์ไปก่อน แล้วค่อยหาเวลามาเยี่ยมเจียเจียทั้งสองคนใหม่นะเพคะ ยังคิดไม่ออกก็ถ่วงเวลาไปก่อน แผนถ่วงทัพเขาใช้กันอย่างนี้เองกระมัง หวางเยี่ยนฮุยเอ่ยยิ้มยิ้ม นานๆทีเจ้าจะแวะมาหาที่ตำหนักบุรพาสักครั้ง ทั้งฝ่าบาทยังเอ่ยทั้งเจ้าอยู่ค้างแล้ว หากเจ้ากลับไปเช่นนี้ เมื่อฝ่าบาทกลับมาไม่พบเจ้า จะทำฉันใดเล่า พักอยู่ต่อสัก2-3 วันเถิด เจียเจียอยากฟังเจ้าบรรเลงพิณนักละ นั่นสิอาหลัว คืนนี้เจ้าพักกับต้าเจียเถิด นานๆทีเจ้าจะเข้ามาในวังสักครั้ง อยู่เที่ยวเล่นสัก2-3 วัน แล้วค่อยกลับเถิด ชิงเหลยรีบพูด พร้อมกับเรียกขันทีเข้ามาสั่ง ให้ไปแจ้งเรื่องนี้ต่อทางคฤหาสน์ตระกูลลี อาหลัวได้แต่รับปากอยู่ค้าง ขณะที่ในใจคิดว่า ดูท่าทางหากไม่บอกกล่าวให้ชัดเจน คงออกจากวังหลวงไม่ได้เป็นแน่
จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ